ນະບ່ອນອາບນ້ຳຫັ້ນນະ.
ตัวนี้คว้าปิ้งงูทุกคนโอ้ตะนี่ หักเอาเครื่องหนึ่ง สบายดีทุกคนสบายดีทุกท่านสบายดีน้ำยำดึกๆคนเลย ตอนนี้ก็ค่อยกำลังสิลงมาหาการทุกคนเลยการกระปุกค่ายและการป่าน้ำเลาะห้อยทุกคนเลย มามันนี้ก็มาพอดีคือเก้า สบายดียำดึกๆนี่ ลงหดห้อยแล้วเดี๋ยวนี้ ขี่เลาะหาการป่าการกระปูค่าย ฮะไปเบิ่งไปติดตามไปเบิ่งน้ำกันทุกคน ว่ามันสิมานไปเลย น้ำใสติงคิงอยู่ทุกคนเลย มีปลาคอ เอ้ เรียบร้อยทุกคนปลาคอ ปลาคอปลาคอ มาแล้วมาแล้ว ขอน้อยทุกคนเลย นี่ ปลาซิว เอาน้ำละลอก ได้กระปุกไข่การเต้าอีกทุกคนเลย การน้ำปลาอีก ตีแห้ง โอ้ยป้า นี่กระปุกค่ายเห็ดอยู่ทุกคน นี่กระปุกค่าย อ้าวเฮ้ย กระปูคายกระปูคายนี่ ปูค่ายกับไตอ้ออยู่นี่ เนาะ ไตมาแซ่จากปูค่าย โอ้ ไปแล้วนะ มาอยู่ทุกคนเลยมานี่ปูค่ายก็ได้ปลาก็ได้ ฉีเอามือย่าแล้วบานนี้ดึกแล้วทุกคน เมยนะ ปลาก็กระปูเซอร์น้ำเดียวนี้เลยนี่ปลาอยู่ล้มพวก ปูอยู่เทิงกบตัวนึงนี่ ได้ทั้งปลาได้ทั้งกระปูได้ทั้งกบ ได้ทั้งงูทุกคนเลย <laughs> เอาไปหมดเลยหามาหากิน นี่เรียบร้อยทุกคน นี่ กบ กบไม่ใหญ่ทุกคน นี่ เอาแข็งเรียบร้อย มาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วนี่ ยิงปลาขาวเมื่อกี้ที่ไปถึงทุกคน เอามาหาการนี่กระมานอยู่ทุกคนเลย ปลาก็ได้หลายโต3-4 โต แล้วก็กบนี้ทุกคนเลยปลาดุกก็ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้นะงูทุกคน โอ้ยบ่าวไทยน้อยเพิ่นมักทุกคนงูอันนี้นะเอามือ ปิงทุกคน มือเลิกหนังแล้วก็ปิงเพื่อบ่าวไทยน้อยมาอื่นทุกคนเลยมาไห มาหากินอยู่ไหทุกคนเลย เอาลงมาหาการผู้เดียวตามหูห้วยนี่การกระปูค่ายน้ำแล้วก็การกบ ได้กบน้ำทุกคนเลยปลาน้ำ เอาสีเฮอทุกคนบางก้อนปลานะได้หลายเติบแล้วทุกคนเลยเอาการปลากับญาตินะทุกคนเลยเอาจะบ่ได้ท่ายเฮอทุกคนมึงเบิ่งเงิน หลายทุกคนเลยท่ายน้อยเดียวเอาแต่ละน้อยๆ เพราะว่ามันเป็นกลางคืนคนมันจะบ่ชัดปังเลยนะ อันนี้ก็ งูเมื่อกี้นี่ค่อยได้เลิกหนังเรียบร้อยทุกคนเลย นี่กระปูก็อยู่หันก็ได้หลายเติบ กระปูกับปลาปลาดุกตัวนึงทุกคนเลยปลาคอตัวนึง เหี่ยวขึ้นไปเฮ้อทุกคนไปเบิ่งอยู่พุละทั้งเถงอยู่เถงหายทุกคนเลยตอนนี้ก็สีเมอแล้วทุกคนเลยมันดึกแล้ว แล้วการต่อ อาบน้ำในเรียบร้อยทุกคน สี หาขึ้นไปหารับหาน้องก่อนบัดนี้ทุกคนเลย ทานปลาก็พอได้กิน โอ้ย กดปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกปลาดุก นี่ปลาดุกก็ เอาก็เข้ามาเคยจะห่อนหายแล้วทุกคนเลย กบเมื่อคืนนี้ทุกคนเลย กบไม้อากมัน กับปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุกตาย ปลาดุกน้อยก็กบเอ๊ะ
ฮิตน้ำท่ายน้ำมัน ตายสิ ห่างเฮนแล้วปลากัน
เปลี่ยนไปจะห่างเฮียนะ
กระปูกัดขึ้น
กบยักษ์ไง
น้ำทอดสิ ท่ายน้ำ งั้นมันตาย พอ ทางนั้นมัน
กบยักษ์กบยักษ์ไง
โอ้แดกเกาะเลยเนาะ
อืม หางมัน
สุกแล้วปิ้งปลาเอาละ
ปิ้งป่าปิ้งก้อนกับซุปก้อน
เนาะ ตัวเลือกปิ้งก้อนสุกก้อน ตัวนี้ยังบ่ทันสุกตัวนี้ปิ้งงูทุกคนเลยโอ้อาหารของบ่าวไทยมักแล้วตัวนี้ เยอะอยู่ปะ
เยอะ
ฮะ
เยอะเยอะตั้งแต่ยังทันได้ไล่พวก
โห
เยอะตั้งแต่หึงแล้วไม่ได้กินเลย ไข่ไก่จะกระดก
เป็นก็
น้ำมันอาบน้ำฮะนะ อยู่หายทึงฮะ
มือเลย
มือ มือซื่นก้อน แรมเพ แรมเพ
นะเอาขึ้น มันเบิ่งมันดูมันสุกหรือเปล่า มาเบิ่งดู ให้มันก้อยหรือเปล่า ใช่เลย โอ้สุกแล้วไปกิน ปิ้งปลาก็สุกเรียบร้อยทุกคนมากินข้าว
สุกก้อนหมู
ขวักปิ้งปลาละบาดนี่พี่น้อง นี่ ปิ้งปลาขาวมันได้ยำนี่ พอเอากินแต่เดียวนะพอ เอาไทยน้อยเป็นบ่เยอะเป็นกินท้องู
อันนั้นเลยซะจงเอาพ่อ
กินกลางเว้น
จงเอาเลยกลางเว้นงูเลยซะ
กินแล้วเลย
กิน
กลางเว้นก็กินงูก็ได้กินมีหมดกัน ตัวนี้คว้าปิ้งงูคนโอ้ตะนี่ หักเอาครึ่งหนึ่งนี่กินมีหมดเลย
แล้วก็เอาเวนเซอร์ แห่งแซ่บ หักเอาครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวพามาไปตัด หมด พานอนไปซะ มาทุกคนข้าวเช้าน้ำกันมานี่อาหารห้าวปิ้งปลาแล้วก็ นี่มีมะเขืออันนี้ร้อนมะเขือปิ้งงูน้ำ
ต้มงู
กินสองคนทุกคนเลย แม่ไปหาย่องแค้น ยังมากินก้อน สายละ ร้อนมะเขือนี่โอ้
มันคือกระแซบสิ
อ้าว
นี่ ทำบ้าง แซ่บ
หา ปิ้งปลาเย็นเลยไม่ใช่ไหม ไปหา ของป้าก็มาเลยโอ้ตัวได้ลอยแถวนี้ โยนแค่นก้อน
แม่ก็มาแล้ววัน
เอาพี่น้องโอเคกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับส้มมาตั้งต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้ทุกคน รุ่นนี้คลิปนะบ่าวไทยเพ่ยังเมาอยู่ปีงูอยู่กินยังทันยาอยู่